ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคืนจุดใต้ตีถ้ามีใครพบ อาจจะอายไขหน้าอโขเขาต้องหาต้องโหว่าผมโง่บัดซบยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตรากบทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉาย
ครับท่านผู้ชมถ้าได้ฟังสปอตโฆษณาเสียงนี้ท่านผู้ชมนึกถึงอะไรกันบ้างแน่นอนแอดมินคงไม่ได้มาโฆษณาแน่นอนแต่ที่นำเข้าเรื่องนี้จะพูดถึงศิลปินท่านหนึ่งต้องบอกว่ามีความรู้ความสามารถจริงๆในสมัยนั้นและก็เชื่อว่าหลายคนนั้นไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะอยู่เบื้องหลังมากกว่านอกจากว่าคนที่รู้จักเขาจริงๆเนี่ยจะทราบว่าท่านผู้นี้คือใครก็ต้องบอกกันเลยนะครับชื่อของท่านผู้นี้ก็คือนคร มงคลายนถ้าฟังชื่อนี้แล้วหลายคนรุ่นสมัยก่อนๆนั้นถ้ายังอยู่ก็ยังจำกันได้กับนคร มงคลายนซึ่งเขามีบทบาทมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำโฆษณาในเรื่องของบันเทิงต่างๆนี้รวมกระทั่งการจัดรายการวิทยุ ในการจัดรายการวิทยุนี้แอดมินจำได้แม่นเลยและก็เชื่อว่าหลายคนนั้นก็ต้องจำได้เพราะว่าเขาจัดรายการวิทยุหนุ่มน้อยฝอยข่าวรายการหนุ่มน้อยฝอยข่าวนี้จะออกอากาศทางสถานีวิทยุวพท.นะครับแล้วก็อสมท คลื่น 1143 กิโลเฮิรตซ์เป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูนคร มงคลายนในขณะนั้นเพราะว่าหลายคนนั้นก็ต่างชื่นชอบในการที่จะพูดคุยแบบชาวบ้านชาวบ้านมีมุกตลกผสมไปด้วยเรียกกันว่าเป็นสิ่งที่ครูนครนั้นถนัดเลยถ้าใครได้ฟังหนุ่มน้อยฝอยข่าวนี้จะจำกันได้แอดมินนี้จำได้แน่นอนสิ่งที่ทำไปด้วยกับการจัดรายการวิทยุก็คือว่าในช่วงนั้นครูนครก็เริ่มเข้าสู่วงการรถจักรยานยนต์กับกลุ่มคนรักรถนะครับที่ลานพระบรมรูปทรงม้าก็ไปเป็นพิธีกรที่นั่นพร้อมๆกับการจัดรายการนี้ควบคู่กันไปครูนคร มงคลายนจะมีความสามารถมากมายเลยทั้งการเล่นละครเร่การร้องเพลงการแต่งเพลงการเต้นการแสดงตลกแล้วก็ที่บอกนะคือการจัดรายการวิทยุเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูประวัติของเขานิดนึงว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ครูนคร มงคลายนนั้นเกิดวันที่ 12 เมษายน ปี 2468 แถวย่านบางรักพระนครโดยบิดามารดาเนี่ยเป็นชาวจีนที่บ้านเนี่ยมีอาชีพในสมัยก่อนนั้นเนี่ยคือทำโรงยาฝิ่นครูนคร มงคลายนนั้นจบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาโตโจ ที่เขาเรียกกันเนี่ยก็คือในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นี้เองด้วยความที่เขาเป็นคนที่ตลกแล้วก็เป็นคนที่เรียกกันว่ามีสุขภาพจิตที่ครื้นเครงอยู่ตลอดเวลาอุปนิสัยใจคอนั้นก็จะมาทางนี้แน่นอนกับสิ่งต่างๆที่ครูนครมงคลายนนั้นมีโดยเขาเคยพูดว่าเขาเกิดมาเพื่อร้องรำทำเพลงบางคนอาจจะร้องได้แต่เต้นไม่ได้แต่เขาเนี่ยทั้งร้องได้รำได้เต้นได้หมดอยู่กับความสนุกสนานในการบันเทิงในตัวเขาอยู่ตลอด นครมงคลายนนี้เป็นศิลปินลูกทุ่งที่รุ่นราวคราวเดียวกับครูพยงมุกดาสมยศทัศนพันธ์เรียกกันว่าเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็หากินกันมาอายุอานามนั้นก็ใกล้เคียงกันด้วยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยช่วงที่มีโรงหนังจะนิยมนำดนตรีมาสลับฉากในการที่จะฉายหนังเพื่อที่จะดึงดูดคนดูให้เข้ามาชมกันเยอะๆนอกจากชมภาพยนตร์แล้วก็จะชมดนตรีที่มานำแสดงเรียกกันว่าสลับฉากกันแน่นอนครูนครมงคลายนนี้เป็นคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะอยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงหนังเฉลิมบุรีที่ครูนครมงคลายนนั้นจะอยู่ที่นั่นเลยเรียกกันว่า3คนนี้จะหากินร่วมกันแม้จะอยู่ต่างคณะกันแต่ว่าก็ช่วยกันเล่นกันอยู่บนเวทีนี้ที่สำคัญก็คือว่ามีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเวลามีการแสดงเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพเนี่ยถ้าเจอใครก่อนก็จะให้คนนั้นก่อนแต่ว่าแสดงร่วมกันแต่จะให้คนนั้นเป็นหัวหน้าเหมือนกับเป็นหัวหน้าวงเนี่ยถ้าเกิดว่าพยงมุกดานั้นรับงานต่อก็จะให้ครูพยงมุกดาก็จะให้เป็นคณะของครูพยงมุกดาเลยก็จะวนกันอยู่แบบเนี้ยบางทีก็จะเป็นนครพยงสมยศพอแสดงกันเสร็จค่าตัวก็จะจ่ายโดยการที่จะแบ่งกันเรียกกันว่าสลับกันเป็นหัวหน้าคณะในการแสดงที่โรงหนังเฉลิมบุรีนี่คือการแสดงของครูนครมังคลายนที่มีความรู้ความสามารถในการร้องเพลงในการเต้นในการแสดง อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองที่เขามีก็คือการทำโฆษณานี่แหละเรียกกันว่าสมัยก่อนนั้นจะมีสปอตโฆษณาซึ่งเราได้ยินแน่นอนมีเยอะแยะหมดก็มาจากครูนครมงคลายนเรียกกันว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นติดต่อมาให้แต่งมาให้ร้องเพลงโฆษณาในรูปแบบของสปอตออกทางวิทยุต่างๆพร้อมเสนอค่าตอบแทนค่ามันสมองค่าเหนื่อยต่างๆให้เรียกกันว่ามีมากมายแต่ที่เชื่อว่าหลายคนนั้นจำกันได้แม่นเพราะว่าเป็นโฆษณาที่ติดหูประชาชนเป็นอย่างยิ่งยาวจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เลยนะครับที่หลายคนนั้นยังจำได้ก็คือสปอตโฆษณาของถ่านไฟฉายตากบนี่แหละที่แอดมินนำเปิดรายการเชื่อว่าหลายคนนั้นจำกันได้แน่นอนแล้วก็ชอบสปอตนี้เป็นอย่างมาก ครูนครมงคลายนนั้น เป็นคนแต่งทั้งหมดเลยตั้งแต่เนื้อร้องรวมกระทั่งเนื้อบรรยายของสปอตนั้นและสุดท้ายก็คือว่าได้ร้องเพลงนี้เองด้วยเรียกกันว่าการทำสปอตนี้ครบวงจรทั้งหมดภายในคนคนเดียวเท่านั้นอีกสปอตหนึ่งก็เชื่อว่าหลายคนนั้นจำกันได้แน่นอนถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆก็คือสปอตสอนขับรถยนต์ของโรงเรียนสสะพานมอญนี่ก็เป็นผลงานของครูนครมงคลายนที่เป็นคนทำทั้งหมดทั้งเนื้อร้องต่างๆอยากจะขับรถต้องเรียนเสียก่อนสสะพานมอญสอบให้ได้ผล หากท่านจะคิดเรื่องฟิตเครื่องยนต์ขอเชิญทุกคนเรียนที่สสะพานมอญนี่คือเนื้อร้องของสปอตโฆษณาให้กับสสะพานมอญและคนที่ร้องก็คือครูนครมงคลายนเหมือนกันพอๆกับสปอตถ่านไฟฉายตากบนี่แหละเรียกกันว่าสมัยก่อนนั้นครูนครมงคลายน ทำสปอตออกมามากมายแต่ที่ติดหูที่สุดเนี่ยก็มี2สปอตนี่แหละเรียกกันว่าเป็นสปอตที่หลายคนยังจำได้อยู่โดยครูนครบอกว่าสปอตที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือสปอตถ่านไฟฉายตรากบนี่แหละเพราะว่ามันจะต้องอยู่ภายใน60วินาทีเกินกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกินไปเนี่ยเขาก็ต้องคิดเงินเพิ่มอีกจึงต้องทำให้พอดีเป๊ะเลยเพราะว่าสถานีนั้นเข้มงวดต้อง60วินาทีเป๊ะจะ58วินาทีก็ไม่ได้ขาดไป2วินาทีไม่ได้เลยแบบนั้นเรียกกันว่าครูนครมงคลายนร้องสปอตเพลงนี้ร้องกันแบบเรียกว่าหลายเที่ยวเลยกว่าจะได้พอดีเป๊ะแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งอย่างที่3ก็คือว่าความสามารถของครูนครมงคลายนเนี่ยคือในเรื่องของเพลงแปลง เรียกกันว่าใครจะร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่ครูนครมงคลายนนี้มาแปลงหมดแปลงแล้วพอร้องไปก็สนุกสนานกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆเพลงที่แปลงนั้นติดหูเหมือนกันแต่แอดมินไม่สามารถที่จะเปิดได้ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมไม่เปิดเพลงในการพูดถึงนักร้องต่างๆไม่ใช่ไม่อยากเปิดนะครับมันเปิดไม่ได้จริงๆเพราะมันมีลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะเปิดให้ท่านฟังได้ฟังได้ก็จะเปิดเฉพาะเพลงที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์พอจะเปิดได้เพราะฉะนั้นครูนครมงคลายนนี้มีความสามารถในเพลงแปลงจนกระทั่งได้ฉายาว่าราชาเพลงแปลงในสมัยก่อนอย่างยกตัวอย่างเนี่ยเพลงจิงกะเบลแบบเนี้ยครูนครมงคลายนก็มาแปลงเป็นแบบไทยๆจากจิงกะเบลเราก็คงจะได้ยินกันนะครับว่าบางทีเราก็ร้องกันแบบจงกระเบนแบบนั้นครูนครก็จะแปลงกันแบบนั้นแบบโจงกระเบนแบบไทยๆร้องกันแบบนั้นเลยเรียกกันว่าถือว่ามีความสามารถคนหนึ่งในยุคก่อนๆนั้นคงจะรู้จักครูนครมงคลายนที่เรียกกันว่ามีความสามารถมากมายแต่ว่าบั้นปลายชีวิตของครูนครนั้น ก็ต้องบอกว่าอาจารย์จะเป็นโรคหอบหืดโรคถุงลมโป่งพองโรคตับ ก็เลยทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นประจำสุดท้ายแล้วครูนคร มงคลายนก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2542 ในขณะนั้นอายุประมาณ 74 ปี เรียกกันว่าเมื่อเสียชีวิตแล้วก็ฝากผลงานเอาไว้ให้ศิลปินรุ่นหลังนั้นได้จดจำในความสามารถของครูนคร มงคลายนก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะพูดคุยกันได้เพราะว่าบางท่านอาจจะอยู่ในเหตุการณ์หรือรู้จักกับเจ้าตัวสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับแอดมินได้นะครับแอดมินพยายามจะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้เล่าความตามอดีตมาเสนอกับครูนคร มงคลายนกับเรื่องราวต่างๆกับความสามารถของท่านก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยกับเล่าความตามอดีตลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
โจงกระเบนโจงกระเบนเป็นของเก่านานเน คนโบราณนานกาเลโจงกระเบนทุกคน โจงกระเบนโจงกระเบนมองแล้วเด่นงามล้น การนานมาประชาชนทุกคนโจงกระเบนแต่บัดนี้มาแปลงใหม่ดูไปพิลึกพิเรนหนุ่มๆชอบทรงจิ้งเหลนฉันเห็นแล้วไม่อยากมองฝ่ายแบบหญิงก็ใช้เล่นหนุ่มๆเห็นแล้วตาพองแก่ๆก็ยังอยากมองคนลุกขนพองกันเที่ยว มองกระโปรงทรงบานบานผ่านเสียวไส้จริงเจียว ดูกางเกงทรงเรียวเรียวมัน